กราบสวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมมาในเกม Tree of Fortune ครับผม ก็อยู่ในค่าย pgslot เช่นเดิมนะฮะ เดี๋ยวมาดูตารางการจ่ายกันเลยฮะ จ่ายแพงที่สุดจะเป็นเหมือนซองอั่งเปาเนาะแล้วก็รองลงมาเป็นกระดิ่งเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นโคมไฟใช่ไหม แล้วก็อันนี้เหมือนเป็นเขาเรียกว่าอะไรเครื่องรางเป็นที่ห้อยอ่ะ แล้วก็เป็นตัวสัญลักษณ์ ตัวอักษรนะฮะ อันนี้มี Y มีเช็คอะไรเนี่ย สัญลักษณ์เช็คจะ กับ Y คืออะไร โบนัสซองแดง ฟีเจอร์ซองแดง แต่ละตัวที่ปรากฏเราจะนำโชคสูงขึ้น ส่วน5ซอง อ๋อ คือซองแดงแต่ละซองมีโอกาสได้ใช่ไหม หรือมันได้เป็น free spin ทุกซอง เดี๋ยวลองดู ฟีเจอร์โบนัส เขย่าต้นไม้ สัญลักษณ์โบนัสเช็ค3ตัว โอ้ มันอะไรนี่ มีเขย่าด้วย เดี๋ยวไปลองดูดีกว่า รายจ่ายอยู่ที่30รายเช่นเดิมนะฮะ โอเค เดี๋ยวไปลุยกันเลย นะครับ เปิดเทอร์โบ หมุนเอง อ่ะ ไป นี่ไงมาแล้ว1ซอง ก็เช่นเดิมนะฮะ อยากให้รับชมเพื่อความสนุกสนานและเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ไม่แนะนำให้เล่นตามแต่อย่างใดนะฮะ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับผม เฮ้ย เอ้า มาถึงเขย่า เขย่ายังไง เขย่ายังไงอ่ะ เขย่ายังไง ต้องเขย่าจอคอมไหมเนี่ย อ่ะ กดเลยแล้วกัน อะไรอ่ะ แล้ว เขย่าต้นไม้ เขย่า บึ้ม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  มาเมื่อกี้เห็นมี1,500 มา1อัน ป๊าบ สอง โอ้ 200 โอ้ เลือกได้3ครั้งเลยเหรอ โอ้ 150 ไอ้บ้าเอ้ย เอานี้แล้วกัน โอ้ 900 โอเค เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เพิ่ง <laughs> มาเข้าโบนัสเฉยเลย อะไรวะ แล้วซองยังอยู่ด้วยนะ อุ้ย 2อัน อุ้ยโอเคนะเนี่ย เอานั่นมาอีกแล้ว <laughs> มาอีกแล้วอะไรวะเนี่ย เขย่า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  เท่าไหร่45อะไรวะทำไมได้น้อยจัง อะไรมีเติมมีบวก2โอ้ยทำไมได้สูงสุดน้อยจังเลยอ่ะ อันนี้เลย เติมคืออะไรอ่ะ อุ้ยบวก2อย่า75 บาท เอา1,000โอ้ย เอา1,000 450คืออะไรแล้วเติมคืออะไรอ่ะ เติมเกมโบนัสอ๋อได้อีกทีนึงเหรอ อุ้ยเอ้าจับ ถูกใจวัยรุ่นครับ มานี่ไงมีบวก2นี่ 1,500 สูงสุดโอเค อะไรวะเนี่ย 1,500 ดิ โอ้75ไอ 900มา บวก2โอ้ 1,500อะไรกันครับเนี่ย อะไรกันครับเนี่ย นี่ยังไม่เข้าโบนัสไอ้ไม่ใช่ยังไม่เข้าฟีเจอร์ไอ้ซองแดงเลยนะเนี่ย เดี๋ยวเล่นสักหน่อยแล้วกัน นี่ใจผมตอนนี้นี่โคตรอยากเลิกเลยนะเนี่ยกำไรมา 4,000 แล้วเนี่ย เดี๋ยวผมขออนุญาตกดรัวเลยแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวขอรีไปช่วงที่ว่าเข้าฟีเจอร์ พิเศษแล้วกันเนาะโอเค ไปลุยกันเลย เอ้ามาอีกแล้ว เฮ้ยเกินไปไหมเนี่ย มา75สูงสุด 1,500 เหมือนเดิมชัวร์เลย นั่นไง มา1,500 มา500มา900เกือบ อะไรกันครับเนี่ย อ่ะไปรีต่อ เฮ้ย3 free spin อ๋อ คือถ้าเกิดมันถึงสูงสุดแล้วมันจะให้เป็น free spin ต่อ 1ซองเนาะ อุ้ย big win ถ้าผมเข้าใจไม่ผิด นะ คือ มันที่ผมเห็นนะฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตพอแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะ ตามที่ผมเข้าใจนะเนี่ย ไหนวะ นี่ไง มันจะมีประมาณเนี่ย ประมาณ5ซอง แล้วเมื่อกี้คือผมเข้า ได้ซองแดงจนมันเข้าตรงเนี้ย เหมือนกับมันเป็นระดับสุดท้ายแล้วอ่ะ มันเลยให้มาเป็นสุ่ม free spin แล้วผมได้3แสดงว่าเกมนี้ไม่มีโบนัสฟีเจอร์ free spin แต่ว่ามันเป็นการเก็บสะสมซองแดงเพื่อเอา free spin โอเค โอเค เกมนี้ work เกมนี้ work โอเค ก็ เดี๋ยวขออนุญาตจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัน เพราะว่า จริงๆผม จะเลิกตั้งแต่ตอนผมได้กำไรมา 4,000 ละ อันนี้ผมเล่นต่อเพื่อที่จะให้เข้าฟีเจอร์ของโบนัสซองแดงให้ดูนะฮะ ก็เป็นการรีวิวคร่าวๆนะฮะสำหรับใครที่สนใจ ก็ลองเข้ามารับชมดูได้ที่หน้าเว็บไซต์นะฮะ www.sbobetball168.live นะครับผม หน้าเว็บไซต์จะเป็นประมาณนี้นะครับ และท่านใดที่สนใจอยากจะสมัครสมาชิกนะครับ ก็สามารถทักเข้ามาได้ที่ @sbobetball168 หรือ @sbg168 นะครับ มีพนักงานคอยบริการตลอด 24 ชั่วโมงครับผม ก็ลองทักทายเข้ามา ลองทักเข้ามา สอบถามข้อมูลดูก่อนได้นะฮะ ก็ โอเค ยังไงขออนุญาตลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไว้จะมารีวิวเกมใหม่ๆเรื่อยๆนะ ก็ เกมนี้น่าจะได้มีมาย้ำอีกรอบนะ คือผมรู้สึกว่าเหมือนมันยังไม่สุดอะ แต่รอบนี้ก็แตกมา 6,000 ละ ก็โอเคละ เกินครึ่งหมื่นละ โอเค ไปแล้วฮะ เดี๋ยวไว้พบกันใหม่ คลิปหน้า สวัสดีครับ